สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับไทย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับมาหาอาจารย์สิงห์นะครับผม พามารับชมน้ำกันครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับงวดที่ผ่านมาครับ <coughs> หลัก หลักร้อยยังแม่นอยู่นะครับผม <coughs> หลักร้อยก็ยังแม่นเดินดีอยู่ นะครับผม หลักกะเลขวิ่งบนหนึ่งสองหากะมาสอง <laughs> เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
บ่ได้หันได้อยู่อาจารย์
อันไหนครับ
รอบบ่ได้หันคืออยู่บ่
รอบวังหนึ่งอะบ่หมาน
บ่
ครับ
รอบนี้เลยเท่าไหร่คะ
รอบนี้บ่ก็นี่แหละมา <laughs> รอบนี้มักหกศูนย์เจ็ดศูนย์
อุ้ย
อืม
โหคือตาตาขนลุกแท้
จังไหน
หนูฝันว่าผีมาบอกหนูได้
บ่
หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์เอาคือมาตรงกันแท้
อือ อันหนูถูกหนูอยากหลายหนูกราบหัวหนูก็สวดคาถาชินบัญชรมือแผ่เมตตาให้สุคืนเนาะประมาณ
อ่า อ่า อืม
สามสี่ เดือนแล้วหนูแผ่เมตตาหนูก็อธิษฐานได้หนึ่งเจ็ดศูนย์
อืม ได้หนึ่งเพิ่นมาบอกบ่
บอกหนึ่งเจ็ดศูนย์
มามาจากไหนมาวางเนี่ย
รอบมื้อนึงหันน่ะเราก็มาบอกแปดหนึ่งสองหนูก็บ่มัก
รอบแปดถึงสอนอ่ะบ่เอา
รอบมื้อนึงหันเนี่ยให้ให้อันเจ็ดสองศูนย์หนูก็บ่เอาสองศูนย์
โอ้เอานี่อยู่ไสนี่มาแต่ไสอยู่นี่บ่
โอ้หนูอยู่บ้านคำบิดนี่ล่ะจ้า
อยู่ว่าคำคำบิดนี่อืม
แม่น รอบนี้ให้หนึ่งเจ็ดศูนย์
นี่อ่ะตรงกับผมบ่เมื่อกี้เจะถามผมว่ามักตัวใดผมเลยว่ามัก อ่าหกศูนย์เจ็ดศูนย์
บ่นึงหันเพิ่นให้เจ็ดสองศูนย์นะ
อืม อืม
หนูบ่ตัดเลนหนูบ่ซื้อรอบบ่นึง
อืม
อืม
หันให้แปดหนึ่งสองเต็มๆหนูยังบ่เอาเลย
เออ
รอบนี้มาบอกตั้งแต่ต่อหางเลขให้หนึ่งเจ็ดศูนย์
ผีมาบอก
แม่นสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางนั่นล่ะ
อืม มีเบอร์โทรบ่ขอไว้นะ
ศูนย์หกหนึ่ง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ถึงเด้อว่าจังซี่เพิ่นก็มาบอกแบบปริศนา
อ่า อืม
อืม
ฝันว่าอันมาซื้อปลาหมึกอันสิบสองไม้ปลาหมึกแล้วก็น้ำแปดสิบสองไม้ก็ฮู้ว่าหนึ่งสองอยู่แล้วก็แปดหนึ่งสองผัวบอกมันก็บ่บอกกูสิได้บิดหนี้บิดสินมันนะ
อืม หนึ่งสอง <laughs> รอบแปดหนึ่งสอง
แม่น
พอดีจะมาหาอาจารย์มันตัดผมพอดี
อืม รอบบางหนึ่งหันน่ะมาบอกเต็มๆเลยนะออก
อืม
บอกเจ็ดสองศูนย์หนูก็ยังบ่บ่มักก็ยังบ่เอา
อืม อืม
มันก็ออกศูนย์สองสองศูนย์
อืม
ครับ
แต่ว่ารอบนี้หนึ่งเจ็ดศูนย์
รอบนี้หนึ่งเจ็ดศูนย์ ผีมาบอกท่านผู้ชมเพิ่นอยากให้
ว่าบอกลูกคน
ปลดทุกข์ปลดยากบ่
แต่ว่าเมื่อคืนก็มาบอกมันจะเป็นเลขลางของอาจารย์
อืม
แต่ว่าต่อหางเลขหนึ่งเจ็ดศูนย์หนูมั่นใจหนูซื้อหนึ่งเจ็ด
เอา จังมามาตรงกัน
เมื่อคืนเนี่ยเขียนเป็นโต้เป็นโต้ให้หกสิบเก้าเด้อ
อืม
หกเก้า
มา มาฝันอีกรอบเมื่อคืนนี่สิบเก้า
หกเก้า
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 สิซื้อสองหลุม
แต่ว่าสามตัวนี่
หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์เอา <laughs> ท่านผู้ชม
อืม
ขันเลขเพิ่นเขาเดี๋ยวพาไปหาเพิ่นฮอดบ้านเพราะว่าตั้งแต่งวดแปดหนึ่งสองแล้วก็งวดเมื่อกี้นี่เจ็ดสองศูนย์
ได้อีหลี แต่รอบนี้หนึ่งเจ็ดศูนย์ต่อหางเลข
งวดนี้หนึ่งเจ็ดศูนย์กับ กับหกเก้าเห็นบ่
แม่
อ่าเอาขอบคุณครับ
หนูขายของอยู่นี่แหละอยู่ใน
ผีมาบอก
ขายของยินนี่บ่อยู่ไส
ตลาดนี่ จ้าอยู่กับเขานี่อยู่หนูสิไปอันพวกขายก้อยลาบน้ำตกจ้า
โอ้ยยินนี่บ่
โอ้
จ้าอยู่ในตลาดนี่แหละหูจักกะจ้า
อ๋อ อ่าเอาขอบคุณครับขอบคุณครับเข้าไปหาอาจารย์ครับท่านผู้ชม
จ้าจ้า
มาบอกนะคะคุณยาย
แต่คือตรงกันคักเทสนอก <laughs> ของหกศูนย์อย่าลืมหกศูนย์น้ำเด้อ
จ้า
อืมเอา
บ่าวเฒ่ายังว่าบ่ลืมหกศูนย์นั่นเด้อว่า
ท่านผู้ชมเข้าไปหาอาจารย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะคุณผู้ชมแล้วก็
นะครับผม เอาจังคุยกับอาจารย์ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานี่ท่านท่านผู้ชมของอาจารย์สิงห์วิ่งบนหนึ่งกับสองมีหนึ่งสองหานะครับมาสองนะครับจับให้สองอยู่หลักหน่วยอยู่ครับ บนดับสิบบนคือแปดกับสอง สองมาได้หลักหน่วยกับแม่นของอาจารย์อยู่ครับ หลักร้อยมีหกมีแปดมีศูนย์มีสองหลักร้อยมาสองหลักร้อยกับแม่นนะครับแต่ว่าชุดล่างหลุดอยู่ครับดับกับดับบอยู่ได้ชุดล่างพี่น้องนะครับดับดับสิบล่างหกมาสิบล่างอยู่ครับผมล่างดับยูอาจารย์ <laughs> เอาแต่ว่าวิ่งก็ถือว่าแม่นอยู่ครับหลักร้อยก็ถือว่าแม่นนะพี่น้องเนาะเอาไปเปรียบเทียบนะครับเอาไปใส่กันเบิ้งไปเบิ้งน้ำกันงวดนี้อาจารย์เพิ่นจะเด่นชุดบนและหลักร้อยตัวใดนะครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกยืนคุยกับผีเพิ่นเมื่อกี้นะครับเนาะเพิ่นว่าผีมาบอกสามงวดแล้วงวดนี้อย่าลืมหนึ่งเจ็ดศูนย์
อืม
หกเก้าเพิ่นว่าสองตัวมาให้อีกเมื่อคืนนี้หกเก้าว่าสั่นเพิ่นว่าเอารอฟังของอาจารย์สิงห์ครับผมอ่าท่านผู้ชมมาชมนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม หลักร้อยก็ยังเดินดีนะครับ
ร้อยเดิน
หลักร้อยยังเดินดีพี่น้องรัก
วิ่งบนวิ่งบนก็ยังเดินอยู่
วิ่งบนหนึ่งสองหามาสองอยู่
อืม
นะครับอืมแต่ว่าอาจารย์ก็ว่าเด่นหนึ่งร่องสองละ
เออ
บนเสร็จละ
จุดจุด
เอาเบิ้งอ่าชุดใหม่ไปเลยก็ได้
อืม
นะครับ
จุดจุด
ชุดเก่าให้เพิ่นเบิ้งแล้วบ่เป็นหยังอ่าเบิ้งชุดใหม่เลย
มันจุดใหม่ไปเลย
อืมชุดใหม่ไปเลย
มันติดต่อเลย
อ่าเอาเอาท่านผู้ชม
เจ็ดแปดมาแปดหนึ่งสองมาสอง
ครับ
งวดนี้สี่ห้า
เจ็ดแปด
มาแปด
อืมหนึ่งสองเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
หนึ่งสองจับหนึ่งมาสอง
เอาให้เพิ่นเบิ่งก่อนนี่รอบที่ผ่านมาเห็นปะครับ
หนึ่งสอง
วิ่งบนหนึ่งสองห้าแต่ว่าอาจารย์ว่าเด่นเด่นหนึ่ง
เสริมเสริมเสริมตัวนี้
เด่นหนึ่งร่องสองเด้ออาจารย์จับให้หนึ่งกับสองหนึ่งให้อยู่หลักหน่วย
เออเออ เออ
หลักร้อยนี่เห็นปะครับหลักร้อยมาสองดับสิบบนแปดกับสองดับอยู่แต่ว่าดับล่างดับไม่อยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ล่างมาอยู่บนอยู่อยู่
อ่าบนอยู่อยู่
บนเดินต่อ
บนบนเดินต่ออาจารย์ว่าวิ่งสี่กับห้า
เออ
มาห้า
ครับ
เด่น
เออ
<laughs> หลักร้อยได้งวดนี่อาจารย์
ตัวเก่าครับ
หลักร้อยศูนย์สองสี่หกท่านผู้ชม
เป็นเลขคู่ครับ
อ่า
หลักร้อยเป็นเลขคู่
เลขคู
อืม
ดับสิบบนแปดกับสองคือเก่า
ครับผมได้ตัวเก่า
มาหน่วยมาร้อยได้
ครับ
นะครับเนาะ
ครับ
มาหน่วยมาร้อยได้
ไม่ใช่สิงหกร้อยเด้อ
ปิดเด้อ
ตัวใดเขียนผิด
เออ
เอาอาจารย์ว่ามีเขียนผิด
เดี๋ยวผมลบนี่เดียว
ครับเอาแก้
อืม
หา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 ขึ้นมีแล้ว
ไม่มีแล้วเขียนผิด
ข้างหน้าคือเป็นสามหาท่านผู้ชมนี่ครับดูอาจารย์จับคู่สามหา
ครับผม
สามห้าสี่ห้าเจ็ดห้าเก้าห้าห้าแปดห้าห้าเน้นที่เก้าห้าเม็ดเดียว
ครับผม
นะครับสามตัวสี่เจ็ดห้านะครับศูนย์เจ็ดห้าหกเก้าห้าสี่เก้าห้าเน้นหางเดียวสี่เก้าห้าชุดบน
ครับ
อาจารย์สิงห์นี่ครับชุดบนหลักร้อยนะครับเน้นศูนย์ สอง สี่ หกอ่า
ตัวนี้ลงเด้อ
เจ็ดหาตัวรองนะท่านผู้ชมเด้อ
เออ
เจ็ดห้าตัวรอง
เจ็ดห้ากับเก้าห้านี่แหละ
ครับ
อืม
นี่ชุดบนชุดล่างในอาจารย์
ล่างไปครับ
รอดูชุดล่าง อ่า ชุดล่างนะครับอืม
วิ่งล่างเก้ากับห้าครับถ้าจับไปที่ห้า
ครับโอ้
ชุดเด่นสองห้าชุดร่องเก้าแปดงวดนี้
ครับ
งวดนี้ให้เน้นสองคู่
ครับ
เก้าแปดกับสองห้าครับ
เก้าแปดกับสองหา
ตัวให้เน้นสองห้า
ครับผม
ร่องเก้าแปด
วิ่งล่าง
ครับ
ดับล่างว่ามีบงวดเนี่ย
บอกมันดับไปอยู่แล้วบอกลง
<laughs> มันดับบอยู่บนลงอาจารย์ว่า
<laughs>
บอยู่คือบอยู่เนาะอาจารย์
บ่อยู่
บอยู่คือบอยู่อ่า
บ่อยู่ก็คือบ่อยู่บ่อยู่ก็เก็บไปเลย
บอยู่ก็เก็บไปเลย
<laughs> สองงวดสองงวดเลยเนาะ
ครับผมอ่า
เออล่างสองงวดแล้วไอ้ผิดผิดยาวเลย
อืม อืม
อืมงวดนี้วิ่งเก้า
เอา
วิ่งเก้ากับห้าตัวเน้นไปที่ห้าครับ
อ่า ครับ
สี่ห้าเก้าห้าสองห้า
ครับ
เก้าแปดตัวร่องเก้าศูนย์เก้าสองตัวให้เน้น
ครับ ครับ
เน้นสองห้ากับเก้าแปด
เจ็ดหานี่อาจารย์หอยไว้เห็นเจ็ดหาหอยไว้นี่เด้
เออเจ็ดเจ็ดห้าหอยครับ
ครับผม
อืม
แต่ว่าเน้นสองหากับเก้าแปดเก้าแปดร่อง
เออ เก้าแปดร่อง
หานี่มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับผมหาเนี่ยเพราะว่าน่าจะวิ่งบนล่างไปเลย
อืม ครับหานี่วิ่งบนล่างไปเลย
ครับผม
แต่ว่าเก้าหานี่มานำกันบ่อาจารย์เนี่ย
นะ
เก้าหากับส้นบนส้นล่างเลยดิเนี่ย
ส้นครับส้นบนส้นล่างเออเพราะเลขมันติดหาบนล่างเลย
นี่ครับผม ครับ
เออ
อืม เลขติดห้าบนล่าง
เออ
นี่ครับท่านผู้ชม วิ่งล่างเก้ากับห้า สี่ ห้า เก้า ห้า สอง ห้า เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า สองนะครับหอยไว้เจ็ดหาตัวหนึ่งท่านผู้ชม แต่ว่าอาจารย์วันเน้นฟันสอง ห้าเม็ดเดียวนะครับตัวร่องคือเก้าแปด ผู้ใดมักเล็กวิ่งกับวิ่งเก้าเด่นเด่นห้ารองเก้า
ครับ
ห้านี้เด่นทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชม แต่ว่าเลขชนกันคือเก้าห้าห้าเก้า
ตัวหลักร้อยคู่เรื่องมัน
หลักร้อยศูนย์สองสี่หกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับเป็นเลขคู่คือเก่าครับหลักร้อยก็เดินเดินยาวอยู่
อืม ครับผม หลักร้อยเดินยาวเดินดี
ครับ
นะครับวันที่แล้วอาจารย์ก็จับชุดสองมาใส่อยู่
ครับ
นะครับเลขวิ่งก็ขึ้นหนึ่งกับสองแต่ว่าหาอาจารย์ว่าหอยไว้
หอยหอยซื้อ
เนาะหอยไว้ซื้อกับมาสองเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
หลุดขึ้นล่างได้พี่น้องกับจับคู่นะครับ
อ่า
จับคู่แต่ว่าเลขเด่นทางเดินมาแล้วหลักร้อยก็เดินดีนะครับเลขวิ่งก็เดินดี
ครับผม มันใจสีกับหานะวิ่งครับ
ครับ
บนนะต้องติดสีกับหา
อืมบน อ่า
แต่มันใจหาหลายกว่าสี
นี่ครับ
เออ
บนนะครับเนาะ
คิดว่าหาตัวเป็นหลักหน่วยผมดิ
ครับผม
เออ
จับคู่กับสามหาครับชุดบนวิ่งสี่กับห้าเด่นที่ห้า สามห้าสี่ห้า
ครับผม ครับ สามห้าสี่ห้า
สามห้าสี่ห้าเจ็ดห้าเก้าห้า
ครับผม
แล้วก็ห้าแปดห้าห้านะครับ
เออ
ถ้าจับใส่หลักร้อยท่านผู้ชมหลักร้อยมีศูนย์ สอง สี่ หก
ครับผม
สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า หก เก้า ห้า สี่ เก้า ห้า
ครับ
นะครับสามตัวเน้นเม็ดเดียวสี่ เก้า ห้า
ตัดหางตัดหางคือเก่า
หางเดียว
เก้าห้ากับเจ็ดห้า
เก้าหากับเจ็ดหานี่ครับ
เฉพาะบนครับ
ครับ
เฉพาะล่างกับสองห้ากับเก้าแปด
อืมนี่ครับผม
อย่างละสองคู่
อย่างละสองคู่เท่านั้น บนเน้น เก้าห้า รอง เจ็ดห้า
ครับ
ล่างวิ่งอ่าวิ่ง เก้า กับ ห้า เด่นที่ ห้า ครับ สี่ ห้า เก้า ห้า สี่ ห้ากับชนกันทั้งบนน้ำครับ สี่ ห้า เก้า ห้า สอง ห้า เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า ตัวห้อยท้าย แต่เน้น สอง คู่ครับ วงไห้คือเม็ดเดียวคือ สอง หาตัวร่องคือ เก้า แปด นอกจากสำหรับชุดบนไอชุดล่าง
ครับ
อืม มั่นใจเล่นบ่หาเนี่ย
มั่นใจครับ
โอ
น่าจะวิ่งหาบนล่างเลยเลย
้ สองจะบ่มาอีกว่างวดนี่สองเดือนดีสองงวดแล้วได้บน
สองมากกับ
สอง
สองหา
จะมาล่างบ่สอง
ครับสามารถพยันปิดล่าง
อืม อืม
เพราะมันเมื่อกี้มันออกอยู่ สองศูนย์สองเนาะ
ครับ
แต่สองมากมันจะลงล่าง
อืม บนก็เดินดีแต่ว่าเลขอ่านั่นเพิ่นฝันผีบอกเพิ่นสามงวดแล้วเด้
ครับ
พูดไอ้อาจารย์จักบ่พูดมึงเกี้
รู้จักพี่น้องกัน
อืมพี่น้องกันนั่นบ่เออเพิ่นว่า
เออเพื่อนเข้มกัน เพิ่นขายขายเป็นอย่างอยู่นี่
เออ
แต่เพิ่น
ขายปลาหมึกหรือขายเนื้อเพิ่นว่าขายลาบขายเนื้อพร้อมบ่
ขายลาบขายก้อยเพิ่นว่า
ขายลาบขายก้อยพร้อม
อยู่นี่อยู่ตลาดนัดนี่
อ่า
แต่มาเห็นแล้วรถแล้วอยู่นี่
เห็นแล้วโหลดอืมเราว่าฟันได้ตั้งแต่แปดหนึ่งสองงวดเมื่อกี้ก็ได้เจ็ดสองศูนย์ แคปหน้าจอนะครับ เลขพี่บอกนะครับผมหามันแม่นของเพิ่นเพิ่นว่าสองงวดสามงวดแล้วที่เพิ่นมาบอกนะครับผม งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งเจ็ดศูนย์ กับ หกเก้า นะครับ เขียนให้ เอฟ ซี นำ อันนี้ก็ ชุดของอาจารย์สิงห์นะครับท่านผู้ชม อันนี้ชุดล่างครับ อันนี้ก็ ชุดบนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ของอาจารย์สิงห์บนล่างฟันให้เม็ดเดียวนะครับ ชุดบนก็จะเด่น เก้าห้า รอง เจ็ดห้า สามตัว สี่เก้าห้า นะครับ ชุดล่าง เด่น สองห้า รอง เก้าแปด วิ่งบน สี่ กับ ห้า เน้นที่ ห้า วิ่งล่าง เก้า กับ ห้า เน้นที่ ห้า ได้ท่านผู้ชมเด้อหลักร้อย ศูนย์ สอง สี่ หก นะครับนี่ชุดหลักร้อยนะครับผม เอาขอบคุณอาจารย์นะครับผมพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ